กินข้าวคำโตๆ อร่อยไหมลูก
ได้
อร่อยไหมครับ กินเยอะๆนะ จะได้โตเร็วๆ ขี้เกียจเลี้ยงเด็กแล้ว เอาไม้ทิ้งเลยนะไม้แหลมนะ ไม้แหลมอ่ะ เอามา เอามาให้แม่นุ้ยมา กินข้าวกับอะไรครับ เสาร์นี้งอแงเป็นพิเศษด้วยค่ะพี่น้อง อะไรลูก อะไรครับ แลนยางเร็วเด้อค่ะพี่น้อง เอาขยะไปถิ่ม สิไปใส่คือแต่งโต้แถพ่อใหญ่ มื้อนี้ก็สิขายบัก บักหอยที่เหลือนะคะ จากเมื่อวานนะคะ ให้เด็กหน่อยนะคะ พ่อได้ค่าขนมเพิ่นด้วยค่ะ
ราคาพี่น้อง เหมือนเดิมค่ะ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา ก็ต้องเฮ็ดกูมันกูมึง นั่นค่ะบักกะจัด ตัดลำมันค่ะ เด็ดค่ะฮ้อน เปียงเปียงเลยค่ะเหงื่อแตกไหลย่อยคิวกะขมวดบ่เศร้าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง กินหวานมันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ กินหนมอีหยังอีก มาซอยกันเฮ็ดมันนี่พ่อใหญ่ มื้อนี้นะคะ ซอยกันกินหวานมันค่ะพี่น้องนั่นก็คุณยายสุเพียร กล้องไผกล้องมันค่ะพี่น้อง
มาค่ะพี่น้อง <laughs> แม่ก็กินหวานมันอีกแล้วค่ะ สิได้เอาตังไว้ไปซื้อขนมค่ะ เอากล้องไผ่กล้องมาอันนี้ก็แม่นุ้ย อันนั้นก็ยายสุเพียรกับน้องจัดเปิดอะ กับน้องจัดเปิดแล้วก็พี่ใบบัวกำลังกินขนมกันค่ะ บรรยากาศก็เหมือนมาทะเลนี่แหละค่ะ แต่ก็บ่ได้มาทะเลเด้อค่ะ แต่อยู่บ้านหนองบ้านนาเฮานี่แหละค่ะ ทางพี่ก็จะเป็นป่าเด้อค่ะป่ายูคาฝั่งพุ่นล่ะค่ะพูนพุ่นก็จะเป็นป่ายูคาป่าปลาลักเลิกป่าหยังก็ว่าไปค่ะ
เก็บกล้องเลย
อันพื้อเฮาก็เริ่มเฮ็ดมันแล้วเด้อค่ะ แต่ของมาอียังบ่ทันได้ไถเลยค่ะ รถมาค้นแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
กินแน่พ่อใหญ่ โอ้ยบักยางเมื่อยเลย โตคือกินแต่น้ำแข็งอะแท้
ดู
โอ้เอามือจกของแม่อีก เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ค่ำมืดพอดีนะคะ นี่คือไฮสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเริ่มปลูกใหม่อีกแล้วค่ะ รถกำลังเอาไปขายค่ะพี่น้อง ค่ำพอดี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง กลับบ้านแล้วเด้อค่ะ จะเป็นเมื่อยแห้งค่ะมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีเด้อค่ะ อ่า มาแล้ว